บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร หรือที่ในอดีตรู้จักกันในชื่อหมู่บ้านขอทาน เนื่องจากเคยประสบปัญหาภัยแล้งถึง2 ครั้ง คือในปี 2510 จนทำให้ต้องมีการอพยพย้ายถิ่น ไปอยู่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคาย เกือบ 20 ครอบครัว และในปี 2524 เกิดภัยแล้งอีกครั้ง ทำให้ต้องออกไปขอข้าวบ้านอื่นๆมากินเพื่อประทังชีวิต เกือบทั้งหมู่บ้าน โดยหาสิ่งของจากป่าไปแลกข้าว จนทำให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าว พบหมู่บ้านขอทานแห่งแรกในจังหวัดสกลนคร แต่วันนี้ชีวิตกลับพลิกผันจากหมู่บ้านที่เคยเอาของป่า เช่น ผักหวานป่า หน่อไม้ เห็ด ไปแลกข้าว ขอข้าวบ้านอื่นมากิน หันมาทำอาชีพเพาะพันธุ์ผักหวานป่า และกล้าไม้อื่นๆ เกือบทั้งหมู่บ้าน ไม่แร้นแค้นและยากจนเหมือนในอดีต จากเคยเอาผลผลิตจากป่าไปแลกข้าว มาวันนี้เป็นผู้สร้างป่า บริจาคต้นไม้เพื่อปลูกป่า เนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว ด้วยความห่วงใยที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกร จึงได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยี่ยมราษฎรและสำรวจพื้นที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2527 และได้พระราชทานพระราชดำริ เกี่ยวกับงานชลประทานเพื่อเป็นการช่วยเหลือ หลังจากนั้นวันที่ 30 พฤศจิกายน 2532 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อทรงเปิดอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง นับตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง ในการทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ โดยทิ้งชีวิตขอทานในอดีต ปัจจุบันพื้นดินแห่งนี้กลับอุดมสมบูรณ์ แม้ในอดีต ชาวบ้านจะพยายามเจาะน้ำบาดาลใต้พื้นดินลึกถึง 40 เมตร ก็ไร้น้ำ วันนี้ชีวิตของชาวบ้านห้วยยาง มีระบบน้ำชลประทานใช้ตลอดปี สามารถทำนาได้ปีละ2 ครั้ง จนมีข้าวพอกินและเหลือขาย นอกจากนั้นยังเกิดกลุ่มเพาะพันธุ์กล้าไม้จำหน่าย เช่น ผักหวานป่า มะค่า พยุง ยางนา มะนาว มะกรูด และอีกมากมายกว่า 60 ชนิด ซึ่งทำรายได้ให้กับชาวบ้านห้วยยาง ครัวเรือนละไม่น้อยกว่า 15,000 บาทต่อเดือน เลิกอาชีพหาของป่าหาผักหวานไปแลกข้าว ปัจจุบันเป็นหมู่บ้านที่เพาะพันธุ์ผักหวาน ปลูกผักหวานจำหน่ายมากที่สุด เพราะผักหวานเป็นไม้ที่ขายดีกว่าพืชตัวอื่น เนื่องจากได้รับความนิยมด้านการบริโภค ทั้งนี้ได้มีการเพาะต้นกล้าผักหวานไว้หลายขนาดตามความต้องการของตลาด โดยกำหนดราคาตามขนาดถุงที่ใช้เพาะ ซึ่งเริ่มต้นเล็กที่มีราคา 5 บาท ไปจนถึงต้นขนาดกลางที่มีราคาขายหลักร้อย กระทั่งเมื่อมีความชำนาญมากขึ้น จึงต่อยอดด้วยการเพิ่มขนาดต้นกล้า ที่ขายให้มีขนาดใหญ่ มีราคาหลักพันบาท เพื่อเป็นไปตามความต้องการของตลาด รวมถึงยังเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้นด้วย นอกจากการเพาะกล้าผักหวานเพื่อจำหน่ายแล้ว ชาวบ้านห้วยยางยังได้ปลูกผักหวานไว้ตามบ้านเรือน เพื่อบริโภคในครัวเรือน และทำสวนผักหวานเพื่อจำหน่ายและการศึกษาเรียนรู้สำหรับผู้ที่ต้องการมาซื้อกล้าผักหวานไปปลูก โดยได้ค้นพบเทคนิคการปลูกผักหวานร่วมกับพืชพี่เลี้ยง เช่น ลำไย ตะขบ และไม้แดง ทำให้การปลูกผักหวานมีอัตราการรอดสูง นอกจากนี้ ชาวบ้านยังได้จัดทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ เช่น การบริจาคผักหวานและพันไม้ เพื่อเป็นการคืนผักหวานสู่ป่า โดยมีกิจกรรมในเดือนมิถุนายนของทุกปี และมีกิจกรรมโรงทานผักหวาน พันไม้ต่างๆ ตามงานบุญประเพณีต่างๆในตำบล จากอดีตที่เคยเป็นผู้ขอ มาวันนี้ชาวบ้านห้วยยางได้กลายเป็นผู้ให้ จากการมีอาชีพที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีงานทำที่บ้าน ไม่ต้องอพยพย้ายถิ่นไปที่อื่น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่มีต่อพระสกนิกรชาวบ้านห้วยยาง